นี่ฟื้นกันเป็นแถบแล้วครับผมตอนนี้ก็เจอบุกบ้านขนาดนี้นี่นะครับผมตายแล้วนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมช่วงนี้ก็มีกระแสดราม่าหนักนะครับผมสำหรับทางด้านของเกม LINE Rangers นะครับผมวันนี้ก็เห็นกันนะครับผมผมจะมารีวิวเจ้าตัวของแซลลี่มูนหิมะนะครับผมรีวิวการใช้งานล่าสุดณปัจจุบันนะครับผมว่ายังกันบินดีอยู่ไหมนะครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ stage หลักกันเลยนะครับผม เดี๋ยว ID นี้น่าจะรีวิวที่ด่านต้นๆนะครับผมเพราะว่าไม่สามารถไปที่ด่านไกลกว่านี้ได้นะครับผม เดี๋ยวไปที่ด่าน100ก็แล้วกันนะครับผม101สังเกตที่ตัวของแซลลี่มูนหิมะนะครับผมอย่างน้อยก็มี damage ชิได้อยู่นะครับผม ถ้าเอาเป็นตัวกันบินก็ค่อนข้างที่จะแจ่มอยู่นะครับผมเอามา combo ความสามารถได้ด้วยนะครับผม skill ของแซลลี่นะครับผมจะมี buff อมตะผม skill 2จะเป็น skill damage นะครับผม ที่หลายๆคนชอบเอาไปสอยตัวบินกันนะผม อย่างเช่นเอาไปสอยไอ้เจ้าบาวบินนะครับผมไอ้โบบินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมนะเดี๋ยวไปดูรีวิวฉบับเต็มที่ PVP ดีกว่านะครับผม PVP น่าจะเห็นได้ชัดกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามรีให้เจอทีมตัวบินให้มากที่สุดนะครับผม ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับผม ทีมนี้ก็ไม่มีนะครับผม ก็ขอตัวบินหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะรีวิวไอ้ตัวแซลลี่นะครับผม เจอแล้วผมทางด้านทีมนี้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับผมแต่มีเจ้าบาวนะครับผมสังเกตที่บาวนะครับผมน่าจะโดนประมาณ 2-3 ทีก็ป้อมน่าจะพังแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูกันที่แซลลี่นะครับผม ตอนนี้บาวบินออกมาแล้วครับผมโฟกัสที่ตัวของแซลลี่นะครับผม ว่าจะแบบยิงกี่ดอกตายนะครับผม2 ดอกไม่แตกนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับผมผมอัดคลิปตอนฝนตกนะครับผม ค่อนข้างที่จะ ตึงมือนะครับผมเกมนี้ก็ไอ้บาวบินก็ไม่ตายนะครับผม แซลลี่ผมหรือว่าแซลลี่ผมตีไม่หนักนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะสอยล่วงได้ไหมสักตัว2ตัว แพ้ไม่เป็นไรนะผมขอแค่เห็นประสิทธิภาพในการสอยของมันก็พอนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ตายเลยสักตัวนะผมตั้งแต่ตะกี้ มันต้องอัพเป็นร่าง hyper นะผมอ๋อตายแล้วผมตัวของบาวก็มี skill ในการฟื้นฟูเลือด 80% นะครับผม มี buff หลบหลีกด้วยนะครับผมนี่นะครับผมโอ้โหฟื้นกันเป็นระนาวนะครับผม นี่ฟื้นกันเป็นแถบแล้วครับผมตอนนี้ก็เจอบุกบ้านขนาดนี้นี่นะครับผมตายแล้วนะครับผมก็เกิดอาการตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ก็มีความป่วนค่อนข้างที่สูงนะครับผมสำหรับบาวบิน ผมก็น่าจะรอดไปเนี่ย รอดนะครับผม เกมนี้ก็ตึงมือไปหน่อยนะครับผมสำหรับเกมนี้ ผมเจอทางด้านของตัวเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะผมตัวอะไรไม่รู้นะผม ตอนนี้คือปล่อยไม่ได้เลยนะผมนี่นะผม นี่สำหรับแซลลี่ก็ชิ ขนาดนี้ก็ แตกไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผม ผมน่าจะโดนทางด้านของตัวนั้นเล่นยำสเละเลยนะครับผมนี่นะครับผมเกาะกลุ่มกันแบบนี้ผมว่าได้สอยได้นี่นะครับผมโอ้โห ยิงประมาณ 6-7 ทีนะครับผมสำหรับร่างธรรมดาถ้าเป็นร่าง hyper จะมี damage skill จะค่อนข้างที่จะตีแรงมากกว่านี้นะผม ถ้าเป็นทางด้านของ ตัวของ ไอไหวพริบบินนะครับผมค่อนข้างที่จะตายง่ายนะครับผมเพราะว่าเป็นชนะทางแบบสายนะครับผมสาย Ranger เดี๋ยวไปต่อที่ทีมต่อไปเลยนะครับผม ย้ำว่าต้องมีตัวบินนะครับผมที่เป็นธาตุแสงก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามหาตัวบินให้มากที่สุดนะครับผม นี่นะครับผมหม้อบินตัวของหม้อบินนะครับผมทีมนี้ มีหม้อบินเดี๋ยวผมขอตีทีมนี้ละกันนะครับผม ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผมเพราะว่า ช่วงที่ผมอัด ก็ ค่อนข้างที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับผม น่าจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผม ก็ ตัวบินออกมาแล้วครับผมสังเกตที่ตัวบินนะครับผมกี่ทีตายนะครับผม ก็เขาก็ใช้ item อมตะนะครับผมหายไปเลยนะครับผม นี่คือเสมอธาตุนะครับผม damage 1 ต่อ 1นะครับผมนี่บิวไปเลยนะครับผม ก็ ต่อกันอีกสักเกมกันนะครับผม อีกสักเกมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกค่อนข้างที่รุนแรงนะครับผมเดี๋ยว มันมีปัญหาขัดข้องนะครับผม ก็ ตอนนี้ยังดีหาไม่เจอเลยนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวบินนะครับผม ไม่เจอเลยนะครับผมดีแถวนี้นี่นะครับผมเจอไอโบบินแต่ทีมค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งนะครับผม ผมก็หวังว่าทีมผมจะสามารถสู้ทีมฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผม ให้เจมม่วงแบกทีมนะครับผมแล้วก็ให้บาวล็อกยิงนะครับผม สำหรับ ID นี้ผมเป็น ID สายฟรีนะผมไม่เติมสักบาทเลยนะครับผมก็จะพยายามเล่นเป็นสายฟรีไปเรื่อยๆนะผม แล้วก็เล่นID ป้ายม่วงแบบนี้แหละครับผม ก็จะให้มัน สามารถขึ้นลีก Master ให้ได้นะผมโอ้โหทีมนี้ก็ตึงไปไหมนะผม ทางด้านของเจมม่วงก็ค่อนข้างที่เสกเป็นหินง่ายนะผมตะกี้ตัวบินปิวเลยนะครับผมปิวไปเลยนะครับผมสำหรับทางด้านของไอโบบินนะครับผม โอ้โหเจอแบบนี้ ไหวปะเนี่ยโอ้โหพลิกนะเนี่ยจังหวะนี้ ก็ได้อยู่มั้งนะครับผม นี่ไอโบบินตะกี้ก็โดนสอยไปทีสองทีก็ตายเลยนะครับผม โอ้โหบาวล็อกแบกจัดๆนะครับผมผมก็อยากปั้นมาแบกทีมแบบนี้เหมือนกันนะครับผมร้อยเจมม่วงแบกดีกว่านะครับผม ร้อยเจมม่วงสาเป็นหินแล้วก็เอาบาวล็อกจัดการตัวมันเองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่ยากเหมือนกันนะครับผมสำหรับทางด้านของบาวล็อกนี่นะครับผมไอโบบินคือหายไปเลยนะครับผมสำหรับทางด้านของไอโบบินนะครับผม นี่โอ้โหทีมเขาก็ค่อนข้างที่หนักเหมือนกันนะครับผมนี่ไอโบบินออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันว่ากี่ทีตายครับ2ทีโอ้โห2ทีคือไปเลยนะครับผม สำหรับทางด้านของแซลลี่มูนหิมะนะครับผมถ้าจะปั้น max นะครับผมไม่ต้องปั้นดีกว่านะครับผมนอกเหนือจากคุณจะเป็นแบบสายเติมแล้วแบบ เล่น combo ทางตัวหนืดแบบจริงจังนะครับผมอ่ะงั้นก็ปั้นได้นะครับผมนี่นะครับผม นี่คีไป3-4ดอกก็ตายเลยนะครับผม ทีมนี้ก็ไม่น่าจะ ยากนะครับผมอ่ะก็ ชนะกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็สำหรับตัวทางด้านของตัวมูนนะครับผมถ้าอยากปั้นร่าง hyper มา ใช้แบบเป็นตัวกันบินก็ได้นะครับผมแต่ร่าง8ดาวจะชัวร์กว่าในเรื่องการปล่อยตัวแล้วก็ แร่นะครับผมอ่ะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ